อ่ะพี่น้อง เอาะฮวก นะฮวกอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เครื่องลงไปก่อน ตะไคร้ หอมหัวแดง พริกสด น้ำเดือดได้ที่เราฮวกลงไปครับเป็นฮวกอึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ นะ เคยกินบ่พี่น้องฮวกอึ่งนะตัวน้อยก็ฮวกกบ งั้นแล้วก็ออกดำๆเนี่ยคำๆเนี่ย นะ น้ำรองหอม ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าพี่น้อง
งสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว
ผงชูรส
ดังสวรรค์สร้างสรรค์
ต้นหอมลงไปน้ำครับพี่น้อง
แพรวพราว
จะได้หอมหอม
ลำน้ำทอดยาว
เราก็ค่อยใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อใส่ข้าวเบื่อพร้อม ก็จะเป็นเอ้อ
สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด
ข้นๆ
คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามต
สุดท้ายครับต้นหอมครับ
ภูผา
ผักอีตู
อิงแผ่ป่า
ใบแมงลัก
พึกไพรพง คงอยู่คู่แดนนา
ขาดบ่ได้หมกขวกนะใส่ผักอีตูเนี่ย
ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง
เอาะหวกนะ นี่
ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน
เสิร์ฟครับพี่น้องบัด
ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมันรักเธอไม่คลาย ขอลา ทิวป่านายงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู่คนมาพบมาพอกับบ่าวเพ็ชรคือเก่าเด้อพี่น้องครับเนาะ มาเรียบร้อยแล้วพี่น้องออกหวกฮวกอึ่งนะครับ มันสิตัวบ่ใหญ่คือจังอันฮวกกบเด้อพี่น้องฮวกอึ่งเนี่ย นะมันสิออกขมๆอำลำเนี่ย <laughs> นะนี่เจ้าเจ้าดำตั้งแต่คลิปที่แล้วนะพี่น้องนะใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บเพื่อน จำเจ้าแล้วก็ นี่ พี่น้อง ครับ บรรยากาศฝนตกสู้มื้อพี่น้อง เป็นไงทั้งบ้านพี่น้องตกบ่ ตกยามดึก พี่น้องชาวสวนยางก็สิลำบากนะกรีดยางนะครับ ฟ้าวยอด พี่น้องทั้งสปป.ลาวเป็นไดเนาะฝนตกดีบ่พี่น้อง โซนไหนตกเนี่ย เดี๋ยวปีนี้ก็สิไปยามพี่น้องทั้งสปป.ลาวอยู่ปีนี้มีโครงการว่าสิไปพุ่นทางไอ้ หลวงพระบางพี่น้อง ขึ้นรถไฟไป อืม หมกก็แซ่บเด้อพี่น้อง อืม มันนี่ก็ได้เนาะ นี่ใส่พริกเป็นหน่วยเลย แบบดี แจ่วเนี่ย แจ่วดำเนี่ยแจ่ว หอมป้อมนี่พี่น้อง ครับ อืมเผ็ดอะบัดนี้ ฮวกอึ่งนี่บ่มีขายเลยพี่น้อง หาแม่เราไปซ่อนนะ เรียกมาฝากกับบ่าวเพ็ชร ผู้เฒ่า มักสอนฮวก ตามไฮ่นา ตามหนองตามบึง อืมอืม คำหนึ่งนะพี่น้อง อืม อืม นะครับ <laughs> เมนูมื้อนี้นะครับฮวกฮวกอึ่งว่าซั่น <laughs> อ่าถ้าแม่บ่าวเพ็ชรบอกนะครับ <coughs> แซ่บคือกันนะขมอำลำนะครับขมขี้โพดมัน นะตัวบีบออกส่วนหนึ่งแล้วล่ะนะครับบีบออกแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรเสมอมาเด้อพี่น้องนะครับเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องก่อน สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุดเทื่อพี่น้อง